สวัสดีครับท่านผู้ชม นะเรากำลังจะไป ผ่านอุทยาน สามร้อยยอด นะครับ ในว่าเดี๋ยวผ่านบ้านทุ่งน้อย แล้วก็อุทยาน สามร้อยยอด เป็น location ที่สวยงามแต่คราวนี้ เสียดายอ่ะฝนมันลง ปล่อยๆนะฮะ ทัศนียภาพสองฝั่ง ถนน สองฝั่งฝั่งถนนนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นสวนมะพร้าวซ้ายมือ นะฮะส่วนด้านขวามือเนี่ย ก็จะเลาะริมทะเล เขตพื้นที่นี้ก็อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบ ที่ ผ่านมาทางนี้ก็ อย่าลืมแวะมาตามถนนเส้นนี้นะฮะ ถนนเลียบชายฝั่ง ไปเรื่อยๆเลยนะครับบ้านเขาแดงสิบโล นะฮะบ้านคุ้งตโนดสิบห้าโล นะครับแล้วผ่านไปเรื่อยจะผ่านไป ทางถ้ำไทรอย่างเงี้ย ถ้ำพญานครอย่างเงี้ยบ้านบางปูอะไรประมาณนั้นตามสภาพ ถ้าไหนแวะได้ก็อยากจะแวะให้ท่านผู้ชมได้ชม นะฮะ แต่ถ้า ไม่มีจังหวะก็อาจจะเนี่ยผ่านโลเนี่ยบ้านทุ่งน้อย นะบ้านทุ่งน้อยนี่ก็ส่วนหนึ่งก็จะทำนาเกลือนะ นะแต่ก็ทำไม่มาก นะก็เป็นทุ่งน้อยอ่ะทุ่งเล็กๆนะแต่เป็นทุ่งนาเกลือนะ นะครับท่านผู้ชม ว้าวๆเลยตรงนี้ นะครับสวยทีเดียว หุบเขาทุ่งน้อยนะครับตรงนี้ซึ่งเชื่อมต่อกับอุทยานเขาสามร้อยยอดไปออกปราณบุรีได้นะครับ อุทยานสาเขาสามร้อยยอดนะครับ เห็นนะฮะ บ้านเขาแดงบ้านกุยเหนือ นะถนนซ้ายมือ นะฮะนี่วัดทุ่งน้อย นะครับเข้าเขตโรงเรียนแล้วต่อไปก็เป็นบ้านดอยยายดู วัดทุ่งน้อย นะขวามือเนี่ยสามารถเข้าไปในหมู่บ้าน เราเลยไปแล้วนะพอดีเราเลยมาแล้ว เพราะโรงเรียนก็อยู่ปากทาง บริเวณนี้ก็เป็นทุ่งน้อยๆไม่ใหญ่ไม่โตลึกเข้าไปนิดหนึ่งก็จะคล้ายๆเป็นนาเกลือนิดหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับตรงนี้สวย สวยมากบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ อุทยานเขาสามร้อยยอด ดูนะฮะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองนับดูสิ มีกี่ยอด นะครับ ล้อมรอบตัวเรา สวยมาก นะครับ เป็นบรรยากาศดีอดที่จะจอดบันทึกภาพไปฝากท่านผู้ชมไม่ได้ ดูนะฮะ ถนนเส้นนี้ นะสามารถไปปากน้ำปานไปเชื่อมกับถนนเพชรเกษมได้ นะเป็นเทือกเขา นะฮะเขาสามร้อยยอด ด้านหลังผนังเนี่ยนายว่าเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง นะครับ สวย สวยนะครับ ซ้ายมือก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง นะฮะบ้านเขาแดงห้ากิโล มีหาดสามพระยาแล้วก็อุทยานอีกสี่กิโล นะครับเนี่ยสวยมาก ดูนะ เป็นเขาสลับซับซ้อน นะฮะ คงมีคนมานับแล้วมั้งสามร้อยยอดอ่ะ เสียดายบรรยากาศนิดหนึ่งว่าฝนลง ปล่อยๆถ้าไม่มีฝนลงนี่บรรยากาศแจ่มแจ๋วกว่านี้ นะฮะ ไม่ร้อนอ่ะอากาศแบบเย็นสบาย โอ้ตรงเขาเลยนะครับ เขาแดงสี่กิโล ใครที่มาจากกรุงเทพที่อยากจะมาเที่ยวประจวบ นะครับตอนขากลับก็อย่าลืม เลาะริม ถนนริมอ่าว ริมทะเล ริมชายฝั่งนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ จะได้ชมบรรยากาศตรงนี้สวย สวยมากงามมาก ถนนปขสี่ศูนย์สองศูนย์ นะครับ เขา บ้านคุ้งตะโดด ถ้ำไทรถ้ำพญานครเห็นไหมครับสามารถแวะเข้าไปเที่ยวถ้ำได้ นะถ้าถ้ำไทรก็จะ ลำบากนิดนึง เข้าไปแล้วเหมือนว่า จะมืด มืดมากๆต้องใช้ตะเกียงหรือไฟฉาย ประมาณนั้น นะครับส่วนถ้ำพญานคร ก็ต้องนั่งเรือถ้าไม่นั่งเรือก็เดินเลาะริมเขาไป ซึ่งไม่เหมาะสำหรับผู้สูงวัย ถ้านั่งเรือไปแล้วก็จะไปขึ้นตรงชายหาด ก่อนทางขึ้นเข้าชมถ้ำ นะซึ่งก็ต้องเดินปีนเขา ขึ้นไป นะครับแล้วก็ถึงจะลงไปในถ้ำ อันก็สวยมากนะฮะ มีศาลาที่ประทับ ของรัชกาลที่ห้านะถ้าจำไม่ผิด นะสวยมากและเป็นตาสัญลักษณ์ประจำจังหวัดประจวบด้วยนะครับ อ่าเราถึงสามแยกตอนนี้เราจะไปทางด้านขวามือ นะครับเราจะผ่าน หลายจุดนะเห็นก็บอกว่าชมจุดชมวิวเขาแดงถ้ำพญานครอะไรประมาณนั้น นะครับหาดสามพระยาอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับ นะบ้านหัวตาลแถว โอ้สิบห้ากิโล ว้าวว้าว แสดงว่ามีลิงอยู่ เขาบอกว่าไม่ให้อาหารลิง นะฮะตรงนี้สวยมากหลบเหลื่อมเขา นะระมัดระวังนะวิ่งสวน ทางแคบนิดหนึ่งนะครับสวยนะครับเห็นไหมครับ สองโลบ้านเขาแดง นะว้าว นะฮะลิงเขาก็ไม่อยากให้อาหารมันเดี๋ยวมันเสียพฤติกรรม ให้เขาอยู่ธรรมชาติสวยงาม โอ้ทางนี้อะไร สวยสวยสวย จริงอยากวิ่งเข้าไปชมเหมือนกันนะ อือ ตรงนี้เป็นอุทยานเดี๋ยวขอเลี้ยวเข้าไปนิดนึงการหรือเปล่าเนาะ นะครับ สวยมาก นอนอ ไม่มีมีแรดด้วยเหรอ ลำลองมามั้ง ตรงนี้ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ว้าวว้าวมีเจ้าหน้าที่ไหมขอไปถามข้อมูลนิดนึง อ๋อมีเจ้าหน้าที่ โอเค จอดรถนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว นะฮะสวยมากเลย แต่ลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ด้านในที่ว่ามีคำแนะนำอะไรบ้างไหม นะครับจุดนะจุดชมวิวเขาแดงถ้ำพญานครถ้ำไทร ถ้ำแก้วมีถ้ำแก้วด้วยนะ ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นจุดล่องคลองเขาแดง หาดแหลมศาลาเออตรงไหนเนาะ หาดสามพระยาศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัว ว้าวว้าวนะครับ
ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะจะมีเอ่อ
ครับผม
สะพานไม้ป่าชายเลนอยู่ด้านหลัง
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ค่ะระยะทางอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเมตร
อยู่นั่น เราเราเข้าทางไหนครับ
เข้าตรงนี้ค่ะแล้วก็วนกลับมาที่เดิมมากี่ท่านคะ
อ๋อสอง
ซึ่งถ้านักท่องเที่ยวจะเดินต้องชำระค่าเข้าอุทยานคนละสี่สิบบาทคนไทยทั้งคู่ไหมคะ
คนไทย
ค่ะมีใครอายุหกสิบปีไหม
โอ้เกษียณมาเจ็ดปีแล้ว
เกษียณกี่ท่านคะ
สอง
เกษียณทั้งสองท่านงั้นคนไทยไม่สูงอายุหกสิบไม่เสียค่าเข้า
สองเลย ครับ
ซึ่งท่านสามารถที่จะเดินวนตรงนี้เพื่อที่จะดูนิทรรศการของอุทยานได้
ข้างในนี้หรือข้างนอกอาคาร
แต่ถ้าท่านจะเดิน เนี่ยค่ะ ถ้าในอาคารจะเป็นนิทรรศการ
อ๋อ อ๋อ
ของ สัตว์มั่งปลาเสือดาวมั่งอะไรพวกนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นป่าชายเลนจะเดินออกทางนี้
อ๋อครับ อ๋อ
ไปกลับมาทางเดียวกันมันจะเดินวกอ้อมมา
อ๋อนี่เองเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องลิงอ่ะน่ากลัวไหม
ลิงไม่น่ากลัวถ้าเราไม่ถืออาหารถุงพลาสติกค่ะ
<coughs> อ๋อครับครับ ขอ
ก็เดินได้
ครับดูแผนที่นิดได้ไหมครับ
จ้ะลองดูได้ค่ะ
นะฮะขอคำแนะนำด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราอยู่ตรงจุด จุดไหนนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือว่า
ตอนนี้ จุดจุดจุดข้างล่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวค่ะได้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่อนข้างที่จะกว้างเนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับ
มันอยู่จุดเดียวกันกับที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด headquarter เนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็วนๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ไปไหนไกลสะพานเมื่อกี้เนี้ยข้างหลังเนี้ย
ใช่ค่ะอยู่แค่ตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใหญ่แผนที่ใหญ่ค่ะ
อ๋อ ครับ
เอ่อมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ลงรายละเอียดในจุดที่เราอยู่ตรงนี้แค่รวมๆกันเป็นที่ทำการอุทยานค่ะ
อ๋อครับ ครับอ๋อโอเคแล้วบึงบัวเขาอยู่ตรงไหนครับ
บึงบัวอยู่เส้นเพชรเกษมห่างจากเราประมาณสามสิบห้ากิโลค่ะ
ไปทางไหนก็ได้ครับ
อยู่ทางนี้ค่ะ
อ๋อคนละมุม
นี่ จ้ะอันเส้นสีเหลืองก็คือจะเป็นเส้นแนวเขตของอุทยาน
อ๋อ อ๋อ
ส่วนแถบพวกนี้จะเป็นถนนเมนหลักเส้นเพชรเกษมค่ะ
ถนนอ๋อครับ แปลว่าถ้าจะไปบึงบัวนี่ต้องออกเส้นนู้น
ท่าน ท่านจะต้องมาทางนี้ออกอุทยานเราเลี้ยวซ้ายวกขึ้นไปแล้วไปเจอถนนใหญ่เส้นเพชรเกษมแล้วก็เลี้ยวขวาตีขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ ครับถึงจะไปทางนี้ได้
มันต้องตีขึ้นไปใช่จ้ะ
อ๋อแล้วถ้าเข้ากรุงเทพเราไปนี่เลย
ไปกรุงเทพก็ไปทางบึงบัวก็ได้ไปทางบึงบัวก็ได้อันนี้คือขาขึ้นกรุงเทพหมดเลยค่ะทั้งสองข้างนี้มันจะขนานกัน
ปื๊ดปื๊ดนี่เลยอ๋อ ครับ
ไปปานไปหัวหินไปกรุงเทพไปทางเดียวกันนี่แหละค่ะใช่จ้ะ
เข้านู้นเลยนั่นกลับเข้าไปทางนู้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้คือทางลงใต้ไปทับสแกบางสะพานใหญ่บางสะพานน้อยชุมพร
ครับ
ลงใต้ไปค่ะ
โอ้โหทำได้สวยมาก แต่นี่คือ location นะแล้วถ้ำแก้วอยู่ตรงไหนครับ
ถ้ำแก้วอยู
อ๋อนี่เองเหรอ
่ อยู่ทางไปถ้ำพญานครแต่ว่าปิดอยู่ค่ะใช่จ้ะ
นี่เอง ตอนนี้ปิด
ปิดค่ะจะประมาณสักยี่สิบกิโลค่ะถึง
อ๋อ
โดยประมาณ
เอ๊ะเรามีชื่อหาดอะไรอีกเนาะ
หาดแหลมศาลาหาดสามพระยา
เออตรงไหนครับตรงไหนครับ
หาดแหลมศาลาปิดอยู่ค่ะเป็นทางไปถ้ำพญานคร
อ๋อ จุดเขาอยู่ตรงไหนในนี้มีไหมฮะ
มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
มีค่ะ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สยสองหาดแหลมศาลาใกล้ๆกับถ้ำพญานครซึ่งจุดนี้เขาจะปิด
อ๋อเขาปิด อ๋อ ถึงพญานครก่อนแล้วถึงจะไปถึงหาด
ไม่ค่ะถึงหาดก่อนแล้วค่อยถึงถ้ำพญานครค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้เขาปิด
ใช่ค่ะ
หาดแหลมสละ
ใช่
อ๋อนั่นถ้ำไทร ถ้ำพญานครปิดไหม
ปิดค่ะถ้ำถ้ำแก้วถ้ำทรายถ้ำพญานคร
ปิดอ๋อ ปิดหมด
หาดแหลมศาลาแล้วก็จุดชมวิวเขาแดงปิดค่ะ
เหตุผล
เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติค่ะ
อ๋อช่วงฟื้นฟู
ใช่ค่ะเราจะปิดมิถุนากรกฎาตั้งแต่มีโควิดมา
อ๋อ
พอมาเปิดอุทยานปุ๊บทำให้ธรรมชาติฟื้นฟูเขาก็เลยมีนโยบายว่าทุกปี
ครับ ครับ
เอ่อจะต้องปิดฟื้นฟูปีละสองครั้งเอ่อปีละสองเดือนโทษทีค่ะ
ครับ ครับ อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เขาพูดถึงเขานมสาว
เกาะ
นี่นี่เอาเกาะเกาะเกาะนี่นะ
ค่ะ
อ๋อเล็กๆนี่เองแล้วต่อไปข้างบนนั้นก็คือ
ใช่ค่ะ เกาะโคลัมค่ะ
โคลัม อันนั้นอยู่ในเขตพื้นที่
อุทยานค่ะ
อ๋อของอุทยาน
สีเหลืองคือคือตีเส้นไว้เป็นเขตของอุทยาน
อำเภอ
อันนี้น่าจะเป็นอำเภอฝั่งสามร้อยยอดค่ะ
สามร้อยยอดหรือว่าปาน อ๋อสามร้อยยอด
ใช่ค่ะ
แล้วอำเภอกุยกับสามร้อยยอดตัดกันตรงไหน
ตัดกันตรง หัวโค้ง
ถ้ำไทรเหรอ
ก่อนถึงถ้ำไทรค่ะจะจะบอกว่าถ้ำไทรก็ได้แต่ว่ามันต้องผ่านโค้งเขาใหญ่มาก่อนประมาณ
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้ำไทรนี่แหละค่ะถ้ำไทรตัดมาทางนี้
ครับ อ๋อลงมาส่วนล่างลงมาส่วนล่างอันนี้จะเป็นกุยบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
แต่สามร้อยยอดขึ้นไปนี้
ใช่ประมาณ
ถ้าเลยไปหน่อยก็ไปปรานบุรี
สามร้อยยอดมันค่อนข้างที่จะประมาณประมาณนี้ค่ะ
ครับ
มาทางนี้หมดเลย
อ๋อเขาก็กินพื้นที่เขาอยู่พอสมควรเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม ได้องค์ความรู้นะครับ
แต่ถ้าเดินก็เนี่ยฝนมันเริ่มลงมาเยอะแล้วระมัดระวังด้วยเดี๋ยวไม่สบาย
ท่านที่ชมก็ดี ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็มีลิงก็ระวังลิงด้วยนะคะ
ครับเอาร่มไปนี่คงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะอารมณ์เดินไปเรื่อยๆเดินชิวๆสบายๆได้ค่ะ
ครับผม ครับขอบพระคุณมากเลยครับเดี๋ยว
ค่ะห้องน้ำจะอยู่ด้านข้างนู้นนะคะเชิญด้านนะ
ครับผม อันนี้ก็
ลองเดินดูได้ค่ะมีเลียงผามีอะไร
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ อันนี้เขาบอกมีเลียงผาด้วยโทษนะครับอันนี้เป็นศาลาอะไรนะครับ
ศาลา อ๋ออันนี้เป็นจำลองคูพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ที่ถ้ำพญานครค่ะเป็นพระพลาของรัชกาลที่ห้าค่ะ
อ๋อ
ที่นั่นแหละที่ท่านถาม
พระ พระ อ๋อพระที่นั่ง
อัน ใช่ค่ะคูหาคฤหาสน์ของรัชกาลที่ห้า
ครับซึ่งซึ่งอยู่ใน
ถ้ำพญานคร
ถ้ำพญานคร
ขึ้นกับอุทยานเขาสามร้อยยอด
นี่แหละครับสวยงาม เป็นตาสัญลักษณ์
ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประจำจังหวัดประจวบนะครับ
ใช่
นะฮะอันนี้นะครับ
ลองดูค่ะประวัติก็มีอ่านพอสังเขปตรงนั้นได้
สวยงาม ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
พระที่นั่งคูหา คฤหาสน์นะครับ นะฮะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะครับรัชกาลที่ห้าทรงโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อคราวเสด็จประพาสถ้ำพญานครนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบ มิถุนา ปีสองสี่สามสามนะครับ พระที่นั่งนี้ก็เป็นฝีพระหัตถ์ของ พระวรวงศ์เธอนะ พระองค์เจ้าขจรจรัสวงศ์นะทรงสร้างขึ้นในกรุงเทพแล้วทรงมาประกอบที่ทีหลัง โดยให้พญาชลยุทธโยธินนะเป็นนายงานก่อสร้าง พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ ยังเป็นตาสัญลักษณ์ประจำจังหวัดประจวบนะครับอันนี้ของ นี่นะภาพจริง นะครับ อันนี้ภาพจริง อันนั้นหุ่นจำลอง นะครับ พอมองเห็นนะครับ นะได้องค์ความรู้นะครับ ว้าวว้าว เนี่ยดูดู นี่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  พระปรมาภิไธยย่อ นะครับปปรนะครับ รัชกาลที่ ห้านะนะ เป็นคิงราม เอ๊ะห้าหรือหก หกสิใช่ไหม หกหรือเจ็ด ดูความรู้ น้อยจังเลย นี่เกาะนมสาว เกาะโครัม นะครับ โอ้มีหลายเกาะมาก สวยๆหาดแหลมสาลา ว้าวว้าว นี่ในถ้ำ พญานคร นะครับท่านผู้ชม ดูนะฮะ โอ้พระที่นั่ง นู่นนู่นนู่นของจปร รัชกาลที่ห้า เป็นแบบนี้ปปรอันนี้ เป็นปปร นะมีสองรัชกาล นะครับผา ว้าวว้าว อันนี้บึงบัว ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับท่านผู้ชมบึงบัว นะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินสะ สะพาน ตรงนู้นกันเลย สวยงามมาก บรรยากาศสุดยอด นะครับแม่ก่อนแม่จะไปไหมเนาะ